สวัสดีครับผม เช้านี้ก็จะมารีวิวอ้อยตอครับผม มาดูอ้อยตอ อ้อยตอสอง มาดูกันว่า หนอนกอจะกินมากน้อยขนาดไหนครับผม หลังจากฉีดยาหนอนไปแล้วสี่รอบ ก็จะมีกินบ้างครับผม นี่ครับผมหนอน เขาก็จะกินไส้ นี่ครับผม ถอดออกมาได้เลย นี่ครับผม เขาก็จะกินแบบนี้ครับผม เขาก็จะกิน แต่ตัวเขาไม่อยู่ ตัวเขาไม่อยู่ในนี้ ตัวเขาก็จะอยู่ในนี้ครับผม ถ้าเราไม่ฉีดยาหนอน เขาก็จะกินมากกว่านี้ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ ดึงออกได้เลย นี่ เป็นไงครับนี่ นี่ครับผม เขากิน ก็จะเป็นไส้แบบไส้ขาวๆ อย่างนี้ เขากินไส้ครับผม ดึงออกได้เลยนี่ ถ้าเราไม่ฉีดเขากินหมด หมดแปลงเลยครับผม นี่เราดึงออกได้เลยครับ นี่ ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลยครับผม นี่เขาก็จะกิน กินหมดเลยครับผม อ้อยเราก็จะไปโตได้ไงครับผม ก็เขากินแบบกินไส้หมดเลย โดยประมาณนี้ครับผม หนอนกอ ผมก็จะเดินรีวิวไปทั่วไร่ครับผม ปีนี้กินน้อยครับผม ปีนี้กินน้อยเพราะว่า พอเราตัดเสร็จ อ้อยโผล่หน่อขึ้นมาเราก็ฉีดเลยครับผม ฉีดเลย หน่อโผล่ขึ้นมาเราก็ฉีดเลยครับผม เราควบคุมไว้ก่อน จะได้เสียหายน้อยๆ ครับผม ก็โดยประมาณนี้ครับผม ฝนก็ยังไม่ตก ถ้าฝนตก อ้อยก็จะพ้นจากหนอนกอกินครับผม น้ำฝนก็จะกรอกยอด กรอกยอด หนอนก็จะเบาบางลง อากาศตอนเช้าๆ ก็จะมีลมพัดประมาณนี้ครับผม ทำเหมือนแบบฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกครับผม อากาศครึ้มๆ นะครับ กลางวันก็ร้อน นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ รถตัดอ้อยเขาก็ ไอ้รถอัดฟางอัดใบเขาก็จะอัดไปหมดครับผม อัดไปหมด เขาก็จะไม่ควักเอาถึงดิน เขาจะมีใบหลงเหลือให้เราบ้าง นี่เลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม อ้อยตอสอง เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาประมาณนี้ หนอนก็จะมีกินบ้าง กอละต้น ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นอ้อยปลูกใหม่ข้ามแล้งครับผม ปลูกใหม่ ครับผม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม ครับผม สวัสดีครับ